สวัสดีครับ ผมนัทที่ปรึกษาการขายนิวมิตซูหาดใหญ่นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบเจ้าตัว Xpander ทั้งตัว Xpander และ Xpander Cross นะครับ ความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้ราคาที่เพิ่มขึ้นได้อะไรมาบ้าง มารู้จักกับเจ้าตัว Xpander Cross กันเลยครับ
เจ้าตัว Xpander Cross นะฮะ เปิดตัวในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสปอร์ตและดุดันมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ โดย Xpander Cross เนี่ยนะฮะ มีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสีดำครับผมจากตัวเดิม Standard นะฮะจะเป็นโครเมียม และยังเสริมสร้างด้วยไฟหน้า Multi Reflector แบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ หลายๆคนที่ใช้ Xpander ตัว เอ็ม วาย สิบเก้า หรือตัว Standard เนี่ยฮะตั้งคำถามว่าทำไม Xpander ยังไม่ทำไฟ แอล อี ดี นี่คือคำตอบครับ แอล อี ดี สำหรับ Xpander Cross ครับผม และยังเพิ่มการมองเห็นได้ดีขึ้นด้วยนะฮะ ด้วยไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ เรื่องการมองเห็นนะฮะ ต้องไว้ใจ Xpander Cross นะฮะ ทางข้างของเจ้า Cross นะฮะ ยังคงถือความเป็นสปอร์ต เจ็ด ที่นั่ง ด้วยการเสริมชุดแต่ง Cross Design ที่เสริมราวหลังคา ซุ้มล้อ และล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้ว ที่ใหญ่กว่าเดิมและดีไซน์ใหม่ เป็นการฟิวชั่น Cross ที่ดูสปอร์ตและเหมาะสมมากที่สุดในวินาทีนี้นะครับ ด้านหลังนะฮะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยแผงตกแต่งประตูหลังสีดำนะฮะและกันชนหลังแบบ Cross Design มาพร้อมเสาอากาศครีบฉลามและสปอยเลอร์ที่มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ด้วยนะฮะ เจ้าตัว Xpander Cross นะฮะจะเน้น feedback ที่คนใช้ Xpander เอามารวมในตัวนี้ครับผม เรามาดูห้องโดยสารกันนะฮะ ผมบอกเลยนะครับว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านตัดสินใจเลือก Xpander เพราะห้องโดยสารที่กว้างและยังปรับได้หลายรูปแบบ โดยเบาะกลางนะฮะจะปรับได้เป็น สี่สิบ หกสิบ นะฮะสามารถพับได้ให้คนที่จะไปอยู่เบาะที่ สาม สามารถขึ้นได้สะดวกขึ้น ส่วนเบาะที่ สาม นะครับ สามารถพับได้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผม
เบาะ Xpander Cross นะฮะเป็น Two Tone สีน้ำตาลดำนะครับ ปรับเปลี่ยนจากตัวเดิมเป็นสีดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ตและหรูหรามากยิ่งขึ้น
เงยหน้าขึ้นข้างบนหน่อยจะเห็นแผงแอร์นะครับ สามารถเพิ่มความแรงและลดความเย็นได้แน่นอนฮะ คอนโซลหน้ามีการปรับเปลี่ยนลวดลาย โดยคอนโซลหน้าจะออกแบบเป็น two-tone สีน้ำตาลดำ เพิ่มความหรูหราอย่างมีระดับ วิทยุจะเป็นวิทยุทัชสกรีนขนาด หกจุดสอง นิ้ว รองรับวิทยุ ยู เอส บี Bluetooth ดี วี ดี และ เอ็ม พี สาม ขุมพลังของเจ้า Cross นี่นะฮะ เครื่องยนต์ยังคงเป็น หนึ่งจุดห้า Maverick Clean Diesel หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ขับนุ่มสบายตลอดการเดินทางแน่นอนนะฮะ
เจ้า Xpander Cross เนี่ยนะฮะ มีความสูงอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งจะสูงกว่าตัว Xpander ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ พร้อมลุยทุกเส้นทางลูกรัง
Xpander Cross นะครับ วางจำหน่ายแล้ว ห้า สีด้วยกันนะครับ หนึ่ง สีส้มเป็นสีใหม่ของ Xpander นะครับผม สอง เป็นสีดำ Jet Black นะครับผม สาม เป็นสีเทาดำ สี่ สีบรอนซ์ Sterling Silver และ ห้า ครับ สีขาวมุกครับผม
ครับผมก็โปรโมชั่นตอนนี้นะฮะตัว Xpander Cross ตอนนี้นะครับจะมีดอกเบี้ยพิเศษที่ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเฉพาะภายในเดือนเมษายนนี้ออกรถไม่เกินพฤษภาคมนี้นะครับและยังมีสิทธิ์ข้าราชการรับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งหมื่นถึงสามหมื่น บาททุกรุ่นนะครับผมหมดเขตไม่เกินพฤษภาคมนี้เช่นกันครับผมก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากแฟนเพจ newmitsu หาดใหญ่และ ไลน์ แอด newmitsu หาดใหญ่นะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามผมที่ นิวมิตซูหาดใหญ่ by เซลนัทนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ